น้องมาริน ลูกสาวมิวนิษฐาแต่งตัวหวานเช็คอินเขาใหญ่ ต้องบอกเลยว่าขึ้นแทนซุปตาตัวน้อยอีกหนึ่งคนสำหรับน้องมาริน ลูกสาวของนางเอกสาวชื่อดัง มิวนิษฐา กับสามีนักธุรกิจ คุณพ่อเซนธนาพุทธ คูหาเปรมกิจเผลอแป๊บเดียวอายุหนึ่งขวบกว่าแล้ว ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสดใสขึ้นเรื่อยๆ จนทำแฟนคลับหลงรักหนักมาก แถมพัฒนาการของน้องมารินสมวัยมากๆ เริ่มพูดเริ่มคุยแล้ว จนทำให้คนทางบ้านหลงรักไม่ไหว ซึ่งถ้าใครได้ติดตามในอินสตาแกรมของคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะเห็นภาพความน่ารักของน้องมารินอยู่ตลอด ตอนนี้น้องมารินกลายเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปแล้วเรียบร้อย เชื่อว่าในอนาคตจะต้องได้เดินตามรอยคุณแม่มิวเข้าสู่วงการบันเทิงแน่นอน ล่าสุดคุณแม่มิวได้ยกครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่ และก็ได้โพสต์ภาพเผยความน่ารักของลูกสาวน้องมาริน ใส่ชุดหวานพร้อมเช็คอินเขาใหญ่น่ารักไม่ไหวแล้ว บอกเลยว่าน่ารักเกินปุยมุ้ย ไม่ว่าคุณแม่จะจับแต่งตัวในลุคไหนก็ดูน่ารักไปซะหมด คืนแทนเป็นแฟชั่นนิสต้าตัวน้อย ยิ่งโตก็มีออร่าสุดๆ ได้คุณพ่อคุณแม่มาเลยเต็มๆ ทำเอาหลงรักไม่ไหวแล้ว นับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ จนทำพี่ๆแฟนคลับไม่อยากละสายตามองกันเลย